ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ พระเครื่องและวัตถุมงคล ถือว่าเป็นของที่อยู่คู่กับคนไทยเรามาอย่างช้านาน โดยจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไป ตามยุค ตามกาลเวลา นอกจากนี้ในเรื่องของความเชื่อในด้านพุทธคุณแล้ว อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้นักนิยมและนักสะสม อยากจะเสาะหาเอาไว้มาในครอบครองก็คือ ราคาค่านิยมการเช่าหาบูชา พระเครื่องวัตถุมงคล ถ้าเป็นรุ่นที่นิยมที่สากลให้การยอมรับ ก็จะมีราคาการเช่าหาที่สูง แต่ราคาก็ไม่ได้ใช้เป็นตัวบ่งชี้ ในเรื่องของด้านพุทธคุณของพระเครื่องและวัตถุมงคลนั้นๆ เราจึงจะนำเสนอและมาแนะนำพระเครื่องรวมถึงวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมของพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เพื่อให้ได้รับชมและเรียนรู้ศึกษาเป็นแนวทางในการเล่นหาและสะสม โดยในวันนี้เราจะหยิบยก 5 วัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง สุดยอดพระเกจิชื่อดังของเมืองไทยอีกรูปหนึ่ง ซึ่งวัตถุมงคลของท่านที่ได้รับความนิยมที่เราจัดนำมาเสนอนั้นมีอะไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมกันครับ มาเริ่มต้นกันที่ พระปิดตายันยุ่งเนื้อสำริดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ท่านเริ่มสร้างพระปิดตาพิมพ์ยันยุ่งเนื้อสำริด ประมาณการจัดสร้างอยู่ในช่วงราวปีพุทธศักราช 2448 ถึง 2453 โดยหลวงปู่เอี่ยมจะให้ลูกศิษย์และญาติโยมช่วยกันจัดหาโลหะต่างๆ ที่จะนำมาเป็นส่วนผสมเนื้อสำริดแล้วให้ช่างรีดเป็นแผ่นบางๆ เพื่อลงอักขระเลขยันต์ จากนั้นมอบให้ช่างนำไปหลอมเทหล่อเป็นองค์พระอีกครั้งหนึ่ง การจัดสร้างแต่ละครั้งจำนวนจะไม่มากนัก แต่ก็จะมีการสร้างอยู่หลายครั้งเช่นกัน โดยวิธีการจัดสร้างจะเป็นการปั้นหุ่นเทียนแบบองค์ต่อองค์ องค์พระที่ออกมาจะมีลักษณะที่คล้ายกัน แต่ไม่เหมือนกันเลยทีเดียว ขนาดก็จะไม่เท่ากันเป๊ะ สำหรับเนื้อสำริดที่เป็นเนื้อนิยมก็คือ สำริดเงิน หรือจะเรียกสำริดกลับดำ เนื้อในออกขาว หรือสำริดผิวประหลอด พุทธลักษณะของพระปิดตาพิมพ์ยันยุ่ง นับเป็นการสร้างที่ต้องใช้ความประณีต ลักษณะเป็นพระปิดตาที่มียันวางเป็นเส้นสายตลอดเกือบทั่วทั้งองค์พระ การวางเส้นยัน ช่างจะปั้นเทียนเป็นเส้นลักษณะคล้ายกับเส้นขนมจีน แล้วนำมาวางเป็นรูปยัน ตามที่หลวงปู่กำหนดตอนที่ยังเป็นหุ่นเทียนอยู่ จากนั้นจึงนำไปเข้าเบ้าหลอมเทโลหะอีกครั้ง ดังนั้นเส้นสายของยันจึงจะไม่เหมือนกันทุกองค์ทีเดียวนัก เนื่องจากเป็นการวางยันทีละองค์ และถ้าตรงบริเวณหัวเข่ามียันตัวนะ ก็จะเรียกชื่อพิมพ์ว่า พิมพ์ณหัวเข่า พระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมจะมีลักษณะพิเศษ นอกจากปิดพระเนตรแล้ว ในองค์เดียวกันจะมีการปิดพระกัน พระอุทรและปิดทวารด้วย ซึ่งมีเอกลักษณ์ที่สำคัญก็คือ พระหัตถ์ที่ลงมาปิดทวารจะล้วงออกนอกเข่า เอกลักษณ์แม่พิมพ์ พิมพ์ทรงจะชะลูดและสูงกว่า ส่วนด้านข้างก็จะดูแบนกว่าพระปิดตาวัดทอง ด้านหลังตรงกลางส่วนใหญ่จะวางยันตัวนะ ส่วนพระปิดตาวัดทองจะวางยันตัวเถาะ ใต้พระชานุเหลือหัวเข่าด้านล่าง จะมีรอยก้านชนวน อาจจะเป็นด้านซ้ายหรือขวาก็ได้ แล้วจะมีการแต่งให้เรียบร้อย พุทธคุณเป็นเลิศในด้านความแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีและมหาอุด ปัจจุบัน พระปิดตายันยุ่งเนื้อสำริดของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นับเป็นหนึ่งในสุดยอดวัตถุมงคล เบญจภาคีพระปิดตาเนื้อโลหะ ที่ทรงพุทธคุณเข้มขลังเป็นที่ปรากฏ เป็นที่นิยมและเสาะแสวงหาอย่างสูงมาตั้งแต่อดีต ณ ปัจจุบันหาดูองค์จริง ยากยิ่ง สนนราคาก็สูงลิบลิ่วสำหรับในสภาพพระที่มีความสวยงาม ราคาการเช่าหาบูชานั้น ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนกลางเป็นต้นไป เพราะผู้ที่มีไว้ต่างหวงแหนเป็นอย่างยิ่ง มาต่อกันกับพระชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พระชัยวัดของหลวงปู่เอี่ยมนั้น จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกับสำนักใด ที่เห็นได้ชัดก็คือ องค์พระพุทธรูปจะมีประคำรอบพระศอ สันนิษฐานว่าเป็นการล้อพิมพ์มาจากพระกริ่งตั๊กแตนหรือพระกริ่งเขมร ที่ท่านใช้บูชาติดย่ามอยู่ จึงนำสายประคำที่มีลักษณะเป็นเม็ดตุ่ม ที่เป็นจุดเด่นของพระกริ่งเขมรมาใช้ในพระชัยวัดของวัดหนัง ลักษณะของพระชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นการเทหล่อแบบโบราณ แบบประกบพิมพ์หน้าหลัง องค์พระประทับนั่งสมาธิ มีประคำที่คอ และมีลักษณะพิเศษก็คือ ด้านใต้ฐานจะมีการเจาะรูเพื่ออุดชันโรงที่หลวงปู่เอี่ยมปลุกเสก เนื้อขององค์พระจะเป็นเนื้อสำริดดำ ซึ่งพระชัยวัดของหลวงปู่เอี่ยมนั้นมีแยกหลายแบบ แต่ที่ได้รับความนิยมส่วนใหญ่ก็จะมีรุ่นสร้างเขื่อน ที่จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2463 หลวงปู่เอี่ยมท่านได้ดำริสร้างพระชัยวัดขึ้น เนื่องจากทางวัดได้จัดสร้างเขื่อนริมน้ำหน้าวัดหนัง แต่ยังขาดปัจจัยและเงินทุน จึงได้มีการจัดสร้างพระชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นสร้างเขื่อน เพื่อแจกให้ญาติโยมที่มีจิตใจศรัทธาในการร่วมทำบุญบริจาคเงิน จึงเรียกพระรุ่นนี้ว่า พระชัยวัดรุ่นสร้างเขื่อน ซึ่งพระชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นสร้างเขื่อน จัดสร้างขึ้นมาด้วยกันสองพิมพ์ก็คือ พิมพ์เขื่อนใหญ่หรือพิมพ์เบ้าแตก และพิมพ์เขื่อนเล็ก พระทั้งสองพิมพ์นี้เป็นพระชัยวัดประทับนั่งปางสมาธิ ที่ใต้ฐานเจาะรูเพื่ออุดชันโรง เนื้อเป็นโลหะผสม ออกเหลืองและเนื้อสำริดดำกลับดำ สำหรับพระชัยวัดพิมพ์เขื่อนใหญ่นั้น ระหว่างการเททองนั้น แม่พิมพ์เกิดแตกร้าว พระที่ออกมาบางองค์จึงไม่ค่อยสวย บางท่านจึงเรียกว่าพิมพ์เบ้าแตก ส่วนพระพิมพ์เขื่อนเล็กนั้น ที่มีชื่อเช่นนี้ก็เพราะองค์พระเป็นอีกพิมพ์หนึ่ง ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าพิมพ์เขื่อนใหญ่ จึงนิยมเรียกกันว่าพิมพ์เขื่อนเล็ก โดยมีสนนราคาการเช่าหาบูชานั้น เริ่มต้นกันที่หลักแสนต้นถึงหลักล้านได้เลยทีเดียว มาต่อกันกับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นแรกหลังยันสี่ปีพุทธศักราช 2467 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นแรกนี้จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเหรียญคณาจารย์ ซึ่งได้รับความนิยมสูงมาก ซึ่งมูลเหตุการจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกนี้ก็คือ เนื่องจากศิษย์ของหลวงปู่เอี่ยม ได้ขออนุญาตจัดสร้างขึ้นไว้เป็นที่ระลึก และแจกจ่ายแก่ผู้ที่บริจาคเงินสมทบทุนการปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนในปีพุทธศักราช 2467 เหรียญรุ่นนี้ด้านหน้ามีแม่พิมพ์เดียว ส่วนด้านหลังมี2แม่พิมพ์ แบ่งเป็นพิมพ์ด้านหลัง3จุดและพิมพ์ด้านหลัง4จุด ซึ่งเหรียญรุ่นนี้มักจะเรียกกันว่าเหรียญยันสี่ตามยันที่กำกับด้านหลังของเหรียญขอบของเหรียญจะใช้วิธีการเลื่อยฉลุในการตัดขอบเหรียญ เหรียญยันสี่ จะมีชนิดทั้งเนื้อทองแดงและเนื้อเงิน นอกจากนี้ ยังมีเหรียญที่สร้างขึ้นตามที่ลูกศิษย์ใกล้ชิดได้สั่งให้ทำขึ้นเป็นพิเศษตามจำนวนเท่านั้นเช่น เหรียญพิเศษฉลุยกหน้าเนื้อทองคำ และเนื้อเงิน เหรียญฉลุเนื้อทองคำ เหรียญเนื้อทองคำลงยา ซึ่งเหรียญที่สร้างเป็นกรณีพิเศษนี้มีจำนวนน้อยมาก เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นแรกนี้นับได้ว่าหายากมาก และมีราคาการเช่าหาสำหรับพระที่มีสภาพความสวยสมบูรณ์เดิมต้องเริ่มต้นกันที่หลักล้านเป็นต้นไป มาต่อกันที่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันห้า เมื่อก่อนจะมีการถกเถียงกันว่าเหรียญนี้สร้างทันหลวงปู่เอี่ยมหรือไม่ เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้ระบุปีพุทธศักราช 2469 และหลวงปู่เอี่ยมท่านก็มรณภาพเมื่อวันที่ 26 เมษายน ปีพุทธศักราช 2469 จึงเกิดปัญหาว่าเหรียญนี้สร้างทันหลวงปู่หรือไม่ แต่จากการค้นคว้าสืบหาข้อมูลของอาจารย์ตรียมประวาย ซึ่งได้สอบถามจากนายถมทองอู ซึ่งเป็นหลานของหลวงปู่เอี่ยม ได้ระบุไว้มีความว่า พระครูคำและพระประหลัดแจ้ง มีความประสงค์จะสร้างเหรียญหลวงปู่เอี่ยมไว้อีกรุ่นหนึ่ง เพื่อเป็นอนุสรณ์ชิ้นสุดท้าย จึงได้เข้าไปขออนุญาตกับหลวงปู่เอี่ยมเพื่อจะสร้างเหรียญ เมื่อหลวงปู่เอี่ยมได้ฟังคำของพระประหลัดแจ้งแล้วท่านก็นิ่งเฉยอยู่พักใหญ่ แล้วจึงตอบว่าตามใจเถอะ พระประหลัดแจ้งจึงติดต่อกับนายเนียมช่างทองเจ้าเดิมให้ลงมือทำให้ ซึ่งจำนวนเหรียญรุ่นนี้มีประมาณ 1,000 เหรียญ เมื่อช่างทำเหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระประหลัดแจ้งก็นำใส่พานมาให้หลวงปู่เอี่ยมปลุกเสก หลวงปู่เอี่ยมหยิบดูแล้วจึงถามว่านี่ยันอะไร พระประหลัดแจ้งจึงเรียนกับหลวงปู่ว่า เป็นยันพระปัทมังแบบยันห้า ท่านก็ตอบกลับมาว่าดีแล้ว หลังจากนั้นหลวงปู่เอี่ยมก็ปลุกเสก โดยซาวขึ้นแล้วโปรยลงไปในพานตามเดิม ท่านทำเช่นนี้ทุกๆพาน นายถมเล่าต่อว่า ภายหลังจากการสร้างเหรียญรุ่นนี้แล้ว อีก3 เดือนต่อมา หลวงปู่เอี่ยมก็มรณภาพโดยสงบ ถ้าเราสังเกตแม่พิมพ์เหรียญหลังยันห้าดูแล้ว จะเห็นได้ว่า เป็นแม่พิมพ์เดียวกันกับเหรียญเนื้อทองคำฉลุ ซึ่งด้านหลังเป็นแบบเหรียญยันสี่และแบบหลังเรียบ และเหรียญเนื้อทองคำลงยา โดยเฉพาะตัวอักษรที่ด้านล่างของเหรียญที่มีคำว่า ปีมะโรงจัตวาศก วันที่ 6 เดือน 11 ซึ่งเป็นวันเดือนและปีเดียวกันกับเหรียญหลังยันสี่แสดงว่าบล็อกด้านหน้าแบบเหรียญยันห้านี้แกะมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2467 แล้ว แต่ไซส์สร้างเฉพาะเหรียญเนื้อทองคำ พอต่อมาในตอนต้นปีพุทธศักราช 2469 พระประหลัดแจ้งจึงได้ให้ช่างเนียมที่สร้างเหรียญเนื้อทองคำสร้างเหรียญหลังยันห้าโดยใช้แม่พิมพ์ด้านหน้าของเหรียญเนื้อทองคำและแกะแม่พิมพ์ด้านหลังใหม่เป็นแบบยันห้าและระบุปีพ.ศ.ที่สร้างเป็นพ.ศ. 2469 โดยสร้างเป็นเนื้อสำริด พระเครื่องหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง จึงสรุปได้ว่าเหรียญหลังยันห้านี้เป็นเหรียญที่สร้างทันหลวงปู่เอี่ยม โดยสร้างในตอนต้นปีพุทธศักราช 2469 ก่อนที่หลวงปู่เอี่ยมจะมรณภาพ 3 เดือน อย่างไรก็ตาม เหรียญยันห้านี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนิยมของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอยู่แล้ว ส่วนสนนราคาก็จะย่อมเยาลงมาจากเหรียญยันสี่ แต่ราคานั้นสำหรับสภาพสวยๆ ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนปลายถึงหลักล้านเช่นกัน ซึ่งเป็นอีกเหรียญที่น่าเก็บอีกเหรียญหนึ่งของหลวงปู่เอี่ยม และในวันนี้เราจะมาปิดท้ายกันด้วยหมากทุยของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงปู่เอี่ยมท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่าง เช่นพระเครื่องทั้งประเภทเหรียญ พระชัยวัฒน์ พระปิดตา ทั้งเนื้อโลหะและเนื้อผง ตะกรุด แต่สำหรับเครื่องรางแล้ว หมากทุยของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นเครื่องรางที่มีชื่อเสียงที่สุด หลวงปู่เอี่ยม ท่านคงจะทำเครื่องรางมาก่อนที่จะสร้างพระเครื่อง ตั้งแต่ครั้งยังอยู่ที่วัดโคนอน เนื่องจากการทำนั้น เป็นการทำให้เมื่อมีชาวบ้านมาขอให้ท่านทำไว้ และจะหาวัสดุมา ท่านก็จะทำให้ การสร้างหมากทุยนั้น ท่านคงจะสร้างเมื่อตอนมาอยู่ที่วัดหนังแล้ว หมากทุย คือหมากที่ยืนต้นตายพราย หมากที่ยืนต้นตาย แต่ยังมีลูกติดทลายอยู่ มักจะเป็นลูกเล็กๆ ต้นหมากนั้น ตามปกติจะตายยาก มีอายุยืน ที่จะตายได้ ก็มีแต่เพียงน้ำท่วมขังนานๆ หรือไม่ก็ถูกลมพัดหักกลางต้น แต่ถ้าหากหมากนั้นอยู่ดีๆ ก็ตายแห้งกรอบเหลือง ทั้งที่จั่นติดลูก หมากนั้นจะเป็นหมากตายพราย ให้นำมาทำเครื่องรางที่เรียกว่าหมากทุย สำหรับวิธีการสร้างหมากทุยของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ประการแรก พระอาจารย์จะให้ศิษย์ไปขึ้นต้นหมาก เพื่อเอาลูกหมากที่ตายพรายลงมา เมื่อได้ลูกที่ตายพรายมาแล้ว ก็เปิดที่จุกด้านบน คว้านเอาเนื้อหมากด้านในออกให้หมด เพื่อจะบรรจุตะกรุดกระดาษสา หลวงปู่เอี่ยม ท่านจะลงอักขระณปัทมังกร ซึ่งอยู่ตรงกลางแผ่นยัน มุมทั้งสี่จะลงด้วยนะโมพุทธา ตัวยะจะอยู่ตรงกลางตัวณปัทมัง ด้านบนตัวนะจะลงอักขระมะอะอุ ต่อยอดด้วยอุณาโลม ด้านล่างตัวนะจะลงด้วยนะมะพะทะ บรรทัดตรงกลาง จะลงอักขระอุทธังอัตโท โดยมีตัวนะปัทมังอยู่ตรงกลางระหว่างอักขระ จากนั้นท่านจึงทำการปลุกเสกอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงม้วนตะกรุดกระดาษสา บรรจุลงไปในหมากทุย พอเสร็จสรรพจึงอุดด้วยชันโรงใต้ดิน แล้วนำไปถักเชือกหุ้มอีกชั้นหนึ่ง แล้วลงรักเคลือบผิว พร้อมกับว่าคาถาบรรจุด้วย กล่าวได้ว่า เมื่อนำติดตัว จะช่วยป้องกันทางด้านมหาอุด คงกระพัน แคล้วคลาด และยังป้องกันภูตผีปีศาจ โดยให้มันปลุกเสกกำกับด้วยคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ว่า นะโมพุทธายะอยู่เสมอ สนนราคาการเช่าหานั้น ก็ต้องเริ่มต้นกันที่หลักแสนเป็นต้นไป และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ5วัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ที่ทางรายการของเราได้นำมาเสนอให้ได้รับชมกันนะครับ แต่เรื่องราวของพระเครื่องและวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมนั้นยังมีอีกมากมาย ซึ่งเราจะทยอยนำมาเสนอให้ได้รับชมกันต่อไป สำหรับท่านใด ที่มีพระเครื่องหรือวัตถุมงคลที่เราได้นำเสนอไปนั้น ถ้าหากอยากจะปล่อยให้เช่าหาบูชา ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Line @TONE8888 แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ ผลิตรายการโดย T-Amulet studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
เอาละครับสำหรับโปรโมชั่นของหนังสือพระเครื่องเมืองไทย100 ล้านยอดนิยมเล่ม 2 มาแล้วครับ ผมจัดโปรโมชั่นสำหรับ นะครับผู้ที่จะคิดว่าเป็นการลงทุน ผมจัดโปรโมชั่นชุดพิเศษซุปเปอร์ VIP เลยนะครับท่านจองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยเล่ม 2 นะยอดนิยมนะชุดโปรโมชั่นคือ 5 เล่ม ผมแถมนี่ครับ เล่ม 1 1 เล่มทันที เล่ม 1 เนี่ยตอนนี้มูลค่าเล่ม 1 6,000 บาท ผมแถมให้เลยนะครับให้แค่100 ชุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีหนังสือเนี่ยนะครับประมาณ100 กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ท่านหมดไม่ได้ผมมี100 ชุดนะครับ สต็อกนี้เป็นสต็อกชุดแรกนะครับไม่ได้พิมพ์เสริมนะเป็นสต็อกชุดแรกนะครับ5 เล่ม 12,500 บาทนะครับ5 เล่ม 12,500 บาทและแถมหนังสืออันนี้ 1 เล่มทันทีเล่ม 1 1 เล่มทันทีท่านจะไปหาที่ไหนครับไม่มีอีกแล้วรีบจองนะครับโปรโมชั่นมีแค่ หมดแล้วหมดเลยโปรโมชั่นมีแค่100 เล่มหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเอาแค่100 ท่านแรก100 ท่านแรกเท่านั้น5 เล่มนะครับ5 เล่ม 12,500 บาทแถม เล่ม 1 1 เล่มนะครับและถ้าท่านจองปกติเนี่ยจะบวกค่าส่งเล่มละ300 5 เล่มบวกค่าส่ง500ครับทั้งหมดเลยพร้อมส่งเลยนะครับทักเข้ามาเลยครับทักเข้ามาเลยทักเข้ามาตามรหัสเลยนะครับ E24 E24 กดมาเลย E24 ใส่รหัสมาเลยครับ E24 แล้วจำนวนกี่ชุด1 ชุด 2 ชุด 3 ชุดสำหรับนักลงทุนเท่านั้นผมบอกให้ลงทุนหนังสือผมยังไงก็กำไรผมการันตีได้เลยนะครับโอเคครับรีบจองเข้ามาแล้วครับหมดแล้วหมดเลยครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028